เรื่องลือแรงน้อยแล้วกัน <laughs> มันเป็นตำนาน
บักแดงน้อยบ่มีปัญญาเลี้ยงเอาไปคืนเขาปล่อยครับ มาเอานะไหม ไปกูก็ใส่เงินนะ
ว่าแบบหนักหนา ใจน้อยเลย
ถ้าชูชูห่วงบักแดงน้อยชูไปห่วงหมาจรจัดข้างถนนน่ะเยอะแยะ หมาถูกรถชนตายเต็มถนนอยู่
เลี้ยง
หมาอยู่ในวัดน่ะเต็มอยู่ ถ้าชูห่วงบักแดงน้อย ห่วงให้มันทั่วถึงถ้าคือว่ารักสัตว์น่ะ อืม กักขังหน่วงเหนี่ยวว่าซั่นได้อืม ว้าวใส่ลายใส่ไฟ บริเวณมันกว้างเลย เอาห่วงม้านะห่วงมันทั่วถึงม้าในประเทศไทยเนี่ยเยอะแยะ มันเอะอะยังแจ้งแต่หน่วยงาน ตรวจสอบตรวจสอบโอ้ย
ก็ไปรบกวนมันเนี่ยเนาะ
กูลูกกูอ่างสุดเลยเนาะ ยังไม่จะตรวจสอบกูกับผัวกู เรียนที่ด้วยเนาะทุกคนหูเหือก